อันนี้
อันนึง8,500
ฮะ
อันนึง8,500
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง เอ็มซีบี แฟมิลี่ อีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันหยุดของครอบครัวเรานะครับหยุดตรงกันทั้ง3คนนะครับและวันนี้เรากำลังจะไปที่ไหนน้องซีบี
ตลาดนัดหน้าค่ายครับ
ใช่ตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับผมและบรรยากาศนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืม
กดติดตามกดรับจะคายเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในตลาดนัดหน้าค่ายไปได้เลยครับ
ตลาดนัดค่ายจิรประวัติจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าและจะปิดตอนสายๆประมาณใกล้เที่ยงใครหยุดวันว่างก็มาเที่ยวได้ ส่วนที่จอดรถกว้างขวางนะครับราคาแค่10 บาทเท่านั้นเองเลือกจอดได้ตามใจชอบเลย เมื่อได้ที่จอดรถแล้วเราก็ไปเดินชมบรรยากาศในตลาดนัดกันได้เลยครับ
นะ ลบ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  นะ
โซนแรกติดกับที่จอดรถเป็นโซนเกี่ยวกับต้นไม้เราไปดูบรรยากาศภายในร่มรื่นกัน
อันนี้เป็นลำไยต้นลำไยคิดตัน
ฮะต้นอะไรนะ
ต้นลำไย
เป็นต้นลำไย
ต้นลำไย
ฮะ
ชะม่วง ชะม่วง เครื่องบิน เครื่องบิน
ฮะ
ไปเร็ว เครื่องบินเจ็ต
และถัดมาจะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยงมีสัตว์มากมายให้เราได้เลือกชมและเลือกหาเพื่อจะซื้อกลับบ้านกันสำหรับคนรักสัตว์ และแน่นอนครับ ซีบีมาแล้วต้องมีปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอน
ฮะจะเอาอะไรจะเอาปลา
ปลา
เอาตักงั้นตัก
ใส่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  อ่ะ
ส่วนคุณแม่ชี้ใหญ่แต่ไม่เป็นไรเพราะเขาคือคนจ่ายตังค์ <laughs>
อันนี้ใช่
100พอดีลูก
เมียอะไรเมียแคท
เมียแคส
โอ้น่ารัก
อันนั้น20 บาทลูกแกะได้เลยลูกแล้วเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ที่ป้าค่ะ
ตัว
ก็อะไรเด้อ
ซูก้าไรเดอร์
ใช่ซูเปอร์ไรเดอร์พักผ่อนเหลือ ค่ะ ไม่อุดหนุนร้านไหนอุดหนุนร้านเนี้ยขอบคุณมากนะคะอยู่หน้าค่ายนะคะสวัสดีค่ะแม่ค้าอ้วนนะ
แม่หมัน อยาก
และสำหรับคนที่ชอบงูก็มีงูให้เลือกซื้อเพื่อไปเลี้ยงด้วยนะ แต่ผมไม่เอา <laughs> กลัว
อันนี้ตั้ง8,500
ฮะ
อันนี้8,500
โซนถัดมาจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆ ให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเลือกหาซื้อได้มากมายเลยครับ
อยากได้อะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ชุดฟุตบอล แมนซิตี้กับ ดอร์ทมุนด์
โอเคเดี๋ยวเราไปเลือก
และเมื่อได้ของแล้วคุณแม่ก็จ่ายตังค์เช่นเคย เดินมาเรื่อยๆ มีอาการเริ่มเหนื่อยล้า โซนนี้จะเป็นโซนอาหารทั้งหมด อาหารผักผลไม้ต่างๆ
หลังจากเรากลับมาจากตลาดนัดหน้าค่ายนะครับได้ของมาหลายอย่างเลยเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าได้อะไรมั่งเนาะเดี๋ยวให้น้องบีบอกนะครับอย่างแรก เป็นอะไรน้องบีบอกเพื่อนๆดิ
อันนี้เป็น อาหารของชูการ์ไรเดอร์หรือไอ้รวยของเรานั่นเอง
<laughs> เป็นอาหารของไอ้รวยครับซูก้าไรเดอร์และอันนี้คืออะไร
เมล็ดทานตะวันของไอ้รวยเหมือนกัน
โอเคสองอย่างแรกที่ได้มาคือของสัตว์ครับซูก้าไรเดอร์เอาเราไปดูอย่างต่อไป
คือ
คืออะไร
ปลาหางนกยูง
<laughs> อย่างที่สามก็ยังคงเป็นสัตว์ครับปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงกับปลาอ้วนๆอะไรเนี่ย
<laughs> เอาต่อไปคืออะไร
ปลากัดสำหรับพี่ต้านครับผม ปลากัดสำหรับพี่
<laughs> และก็ยังเป็นปลาครับปลากัดนะครับ นะครับต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเป็น ที่เล่นของไอ้รวยของเล่นของไอ้รวย
ก็ยังเป็นของซูก้าไรเดอร์นะครับเป็นที่ปั่นหมุน
เป็นของเล่น เป็นของเล่นของไอ้รวย
ต่อไปคืออะไร
หนอนของไอ้รวย
<laughs> ก็ยังเป็นอาหารของซูก้าไรเดอร์นะครับ ต่อไปอย่างสุดท้ายคืออะไร
เสื้อนักฟุตบอลอย่าเพิ่งอย่าเอามาสิเพื่อน นับเสื้อนักฟุตบอล
<laughs> สรุปก็คือมีของคนแค่อย่างเดียวนะของน้องซีบีนะจะเป็นเสื้อ ฟุตบอลที่น้องซีบีและคุณพ่อชอบใส่เนาะเสื้อบอลเก่งบอลนะครับอันนี้ของทีมอะไร <laughs> บาเยิร์นมิวนิกป่ะ
ไม่ใช่บาเยิร์นไม่ใช่บาเยิร์นไม่ใช่บาเยิร์นอะไรสักอย่างอะ
<laughs> แล้วอันเนี้ย
ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์
มูรัสเซียดอร์ทมุนด์แล้วอันเนี้ย
อันเนี้ยแมนซิตี้
แมนยูนี่แมนเชสเตอร์
อ๋อแมนยูแมน
ซิตี้ยูไนเต็ด
แมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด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 
<laughs> พูดผิด โอเค สรุปนะครับบรรยากาศคร่าวๆที่หน้าค่ายจิรประวัตินะครับจริงๆมันมีอีกหลายโซนในตลาดนัดหน้าค่ายนะครับแต่เราไม่ได้ไปนะเอาแค่นี้คร่าวๆก่อนนะครับ
จริงๆมันมีโซนสองเป็นของมือสองด้วย
มาแต่เราไม่ได้พาไปดูเนาะโซนของมือสองนะครับสรุปก็คือส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นของพวกทหารสัตว์นะครับและเกี่ยวกับสัตว์และปลานั่นเองครับของคนก็จะได้เสื้ออย่างเดียวสำหรับนัดหน้าค่าย ในวันนี้นะครับนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เพื่อนๆรับชมจนถึงตอนนี้นะถ้ายังไงก็อย่าลืม
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ
แล้ววันหยุดหน้า เอ็มซีบี Family นะครับและแม่ยุ้ยจะไปกันที่ไหนนะครับจะเอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
That's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang.